อ่านผู้ฟังอยู่ไกลจนสิจบบาทมวนขอขอดพระคาถามหาเวสสันดรชาดกนิทานออกมาเบามี13พระคาถาถ่วนถ่วนพันคาถาบ่เขินขาด ม่วนโมญาตินักป่าในจำไว้อยากยาลืม พ่อเมื่อบัวระบวนแล้วถอยผ้าคอล่าเลิกองค์สนชัยอยากได้พระเวทเจ้าตาวเมืองเลยเตือนเสนาข้าราชบริพารขบวนเห็นแห่ตั้งแต่สังขันพำพร้อมไปเชิญท้าวดอกสู่เมืองเทแล้ว
บัดนี้ ว่าสันสิ้นสังฟ้าย่างเข้าสู่ฤดูหนาวนะลาชาวสีพี พ่อพญาสนชัยทานนาพาเอาหลานสองเจ้าไปทูลเชิญองค์พระเวทกับทั้งแก้ว นะกับทั้งแก้วโอ้ยนาดลามิงมาที นะข้ามคีรีดงกวางวงกฏหิมเวททุกประเทศเขตดาวกะย่อยองเจ้าซื่นสม นะละคนกะทุ่มทุ่มห้อง มโนลีเสพซองฟอนตั้งฟอนหูห้องทั่วพนาม นะบัดนี้เฮาสิได้ ละเฮาสิได้เจ้าฟ้าน้ำนอโพธิสัตว์นะกาบเสวยเมื่อเมืองบุญหมู่เฮาจังหลายล้นนะพ่อไปถึงสองเจ้าพระฤาษีพญาเวทกับทั้งองค์มาที่ผู้เจ้าโอ้ยนางเงาดอกนอเมือง นะหกกษัตริย์หมู่เรื่องเจรจาถ้อยก้าวนะอ้อยอ้อยเว้า สรุปลมทนดอกพำมวน นะข้าวเมื่อนั้นฝนโบกขลาพัดนะกะเลื่อยตงนะฝูงหมู่คนทั้งหลายกะตื่นขึ้นมาแล้ว นะแล้วบัดนี้สองฤาษีกาลาบวชเอิ้นสั่งมวลหมู่ใหม่ในดาวว่าทั่วดงนะกาไปของเขตแขนนครท้องมองอยู่นะสุขขีเด้อพี่น้องให้ยืนมันคู่สุคนนะคุณโยมทุกท่านผู้มานั่งคันฟังธรรมให้เจ้าเป็น ให้เจ้าเบิ่งการทานพระเวสสันดรทานนะบ่มีหยังสีขวางกันท่านให้ไว้วันนะหวังมีพันอยู่สันฟ้าพายสอยศาสตร์สิมา นะหวังอนุตตรพุณนาสัพพัญญูผู้ ประเสริฐนะโพธิญาณฟังพุนทำสร้างดอกต่อเติมนะผู้หญิงเอ้ยให้เจ้าเบิ่งมาที่เด้อเมียมิงอุปถัมภ์นะผัวทำหยังกะทำตามแม่นบ่มีเสียงตานนะบ่มีขาดนะขืนคอนะบ่มีขาดขืนคอย่อท่านแจกใจนะผัวพาทำดีแล้วก็มีแต่ให้ดอกส่งเสริมนะเอวังที่ต้นขา นะเอวังที่ต้นขามหาสุวัตประพันภาคนะฝากไว้เพียงตอนนี้ นะสัทธาทานนะอยู่สบายนั่นละนะ สานาทา โอ้ ย โอ้ย เด้อ